วันนี้ก็รับบทมาเป็นแม่ครัวค่ะ ทอดไก่เยอะๆ แบบนี้ กลัวทำไม่อร่อย ใส่ผงคนอร์ไก่ลงไปเลยค่ะ ผงเข้มข้นมีเนื้อไก่แท้ถึง 2 เท่า ก็จะมีเพิ่มเป็นผงทอดกรอบนะคะ ก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าเขาสักหน่อย แค่นี้เลย ซองละประมาณ 25 บาท ทอดไก่ได้ถึง 100 ชิ้น ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนก็นำไก่ลงไปทอดปกติได้เลยค่ะ ต่อให้ทอดเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น แค่มีผงคนอร์รสไก่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ สีก็สวยอีกด้วย ต่อให้เร่งรีบแค่ไหน ถ้ามีตัวช่วยดีๆ ก็ทำให้รสชาติอาหารอร่อย เสร็จตรงเวลาไปงานปาร์ตี้ได้แล้วจ้า และยังมีเวลาเหลือไปทำเมนูอื่นๆ